สวัสดีครับ พี่ใหญ่ SnapTech นะฮะวันนี้พี่ใหญ่มาอยู่ในงานเปิดตัวกล้อง Fujifilm GFX หนึ่งร้อย สอง เป็นกล้องตัวใหม่ล่าสุดจาก Fujifilm ซึ่งต้องบอกว่ากล้องตัวนี้เองเนี่ยเป็นกล้องในกลุ่ม GFX ก็คือกล้อง Medium Format จริง ๆ แล้วทาง Fuji เองเนี่ยเขาทำ Medium Format มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ที่เป็น Medium Format แบบดิจิตอลแต่ถ้าเป็นนับฟิล์มเองเนี่ย Fuji มีประวัติยาวนานมากในการทำกล้อง Medium Format ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยนะฮะจุดเด่นของเขาก็คือว่าตัวกล้องมีความละเอียด หนึ่งร้อย ล้านพิกเซล ในงานเองก็มีคุณบอมกับคุณโอ๊ตครับมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้ากล้องตัวนี้รวมถึงว่าสื่อมวลชน หรือคนที่มาร่วมงานก็ได้ทดลองตัวกล้องเป็นๆนะได้ลองจับได้ลองถ่ายใน section ของงานเองเนี่ยเราสามารถลองได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ ซึ่งต้องบอกว่าจัดเต็มทั้งคู่ครับ ในฝั่งของภาพนิ่งเองเนี่ยก็จำลองสตูดิโอมาเลย ส่วนในฝั่งของงานวิดีโอเนี่ยอุปกรณ์งานวิดีโอระดับ professional ระดับงาน cinema ในงานนี้มีเตรียมมาให้สำหรับการลองใช้กับตัวกล้อง Fujifilm GFX หนึ่งร้อย สอง ครับ
วันนี้ก็อยู่กับงานเปิดตัว GFX หนึ่งร้อย Mark สอง นะฮะ ก็หลังจากได้ลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว ค่อนข้างชอบนะ ด้วยความที่เป็น medium format ที่เราสามารถแบบพกพาไปใช้ในชีวิตประจำวันที่มันหลากหลายมากขึ้น คือแต่ก่อนด้วยความที่แบบเซ็นเซอร์มันใหญ่ขนาดเนี้ยมันจะมีความช้านิดนึงในการโฟกัสในการใช้งานนะหรือว่าการเขียนอ่านหรือว่าการ heat อะไรเงี้ย ตัวเนี้ยก็จะค่อนข้างออกมาตอบโจทย์แก้ไขประเด็นต่างๆ ที่เคยมีปัญหานะ แล้วก็พวกความพรีเมียมวัสดุนะที่มันออกมาแบบดีมากๆเลยอะถ้าเกิดใครไปร้านกล้องแล้วลองจับดู demo ดูนะมันจะผิวสัมผัส หรือว่า texture การปุ่มกด ergonomic ต่างๆอ่ะเรียกได้ว่าออกแบบมาดีขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ผมชอบที่มันถอดตัว อี พี เอฟ ได้ด้วยทำให้ไซส์ของมันอ่ะจะเล็กลงแบบกระทัดรัดมากขึ้นนะใช้งานได้หลากหลายตามความต้องการของแต่ละคนนะนะ
ก็หลังจากที่ได้จับ GFX ร้อย เอส ทู อะครับก็รู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าไม่คิดว่ากล้อง medium นี่คือกล้อง medium format แล้ว feeling มันไม่ใช่แล้ว มันเป็นแบบเหมือนกล้อง full frame เลย คือแบบทำงานได้เร็ว เขาเรียกว่า responsive ได้แบบไม่มีสะดุดเลยแม้อย่างเดียว แต่สิ่งที่ได้กลับกันกลับมาก็คือคุณภาพของไฟล์ที่มันแบบใหญ่มากๆ แล้วก็มิติของภาพที่มันได้เหมือนแบบ medium format นั้นแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าผมว่าตัวเนี้ยเป็นตัวแบบเปลี่ยนเกมจริงๆจะทำให้คนอะมองหากล้องที่มีคุณภาพสูงใช้งานง่าย แล้วก็เป็นมี character ของไฟล์ที่มันแตกต่างออกไป ถ้าเกิดใครกำลังมองหาอยู่ก็ลองไปทดลองดูนะครับ
ตัว Fujifilm GFX ร้อย Mark ทู เนี่ยมันอัปเกรดขึ้นทุกส่วนเลยนะครับ ถ้าเราพูดถึงว่าที่พี่โกใช้ชอบอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือโฟกัสเร็วขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันล้ำหน้ากว่าตัว เอ็กซ์ เอช ทู เอส อีก อย่างพวก tracking เนี่ยมันจะ track เร็วมาก ถ่ายมาเนี่ยผมไปถ่ายพวก action เนี่ยไม่หลุดเลย แล้วก็อันที่สองนะครับที่เราอาจจะนึกไม่ถึงคือ GFX ร้อย Mark ทู ตัวนี้คุณสามารถถ่ายวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งเนี่ยลง เอส เอส ดี ภายนอกได้เลยนั้นถ้าเกิดว่าใครแบบซื้อการ์ดไม่ไหว คือคุณไปซื้อ เอส เอส ดี เลยสองเทราไบต์ไม่กี่ตังค์เสียบไปถ่ายได้ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อึดขึ้นตัวไฟล์เนี่ยดีขึ้นเยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับตัว GFX ร้อยเนี่ย Highlight Shadow ก็คือจะกว้างขึ้นแล้วก็เนียนขึ้นด้วย พวก noise พวก hot pixel พวกอะไรคือดีขึ้นหมดเลย ก็เป็นพัฒนาการที่ต้องบอกว่าล้ำหน้าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ที่เราจะนึกว่ากล้อง medium format เนี่ยมันจะต้องถ่ายอะไรช้าๆ ชิลๆ นิ่งๆ อะไรเงี้ยคือตอนนี้ลุยแบบแนว action ได้เลย ซึ่งเทียบกับ ตัว full frame ที่เป็น High Res เนี่ยตอนนี้ทำงานเร็วใกล้เคียงกันมาก แต่ว่า Quality ของของ Medium Format มันก็คือ Medium ฮะมันดีกว่าเยอะ ในส่วนของวิดีโอเนี่ยก็มีอัปเกรดหลายส่วนนะครับ คือวิดีโอเนี่ยไปได้ถึง แปด เค อันนั้นเรื่องหนึ่ง สี่ เค เนี่ย ProRes ProRes RAW ProRes แอล ที อะไรต่างๆเนี่ยคือมาครบหมดที่ดีสำคัญมากนะครับ ก็คือเราสามารถถ่ายวิดีโอแบบแทบจะเต็มเซ็นเซอร์ของ Medium Format เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราถ่ายวิดีโอฮะเป็น Medium Format เนี่ยมิติมันจะสวยมากและอีกอันหนึ่งที่เรียกร้องกันมาแล้วคราวนี้ได้มาเรียบร้อยนะครับ ก็คือเรื่องของ Focus Tracking คือเราสามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยให้ตามวัตถุนี้จิ้มปุ๊บมันเลือกนะฮะมันติดตามให้เราเลย ก็ไม่ได้จำกัดอยู่ที่หน้าคนอะไรอีกแล้ว แล้วก็ระบบโฟกัสของภาพนิ่งที่เป็น เอ ไอ นะครับพวกรถไฟสัตว์อะไรต่างๆ คือมาหมดในวิดีโอ เพราะฉะนั้นวิดีโอเนี่ยจะ advance ขึ้นมากนะครับ ทั้งคุณภาพไฟล์ คุณภาพสี ทั้งการโฟกัสนะฮะก็สมบูรณ์มากขึ้นครับ เอาไปใช้งานสบายเลยตอนนี้
หลังจากที่ได้ทดลองใช้ GFX ร้อย Mark ทู นะครับผม ต้องบอกอย่างนี้ว่าใน part ของซีรีส์กล้องของ Fuji เองที่เป็น GFX อะนะครับสำหรับผมอ่ะผมว่าตัวเนี้ยมันพัฒนาทุกอย่างที่เราต้องการให้มันอยู่ในกล้องตัวนี้ได้ครบหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ แปด เค โฟร์ เค เอ่อเลน GF เลนนอกค่าย เลน anamorphic คือทุกอย่างมันครบเครื่องหมดแล้ว และหลังจากที่ผมได้ทดลองเอาไปใช้จริง ผมพบว่าไอตัว F-Log สอง ที่มันให้มาในตัวกล้องนะครับ มันเอามาทำแบบฝั่ง post process หรือทำงานต่อได้มันค่อนข้างง่าย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือประสิทธิภาพหรือว่าเซ็นเซอร์ที่มันใหญ่มาก ๆ ของ GFX เนี่ยมันเหลือเฟือในการทำงานมาก ๆ นะครับผม ถ้าให้ผมคิดเร็ว ๆ ลูกค้าคนไหนที่สนใจ ไม่ว่าจะอยากได้กล้องตัวนี้เอาไปใช้กับงานประเภทไหนอะถ่าย เอ็ม วี ถ่ายซีรีส์หรือโฆษณาไวรัลหรือว่าจะเป็นงาน live stream ง่าย ๆ อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันค่อนข้าง cover ทุกรูปแบบ เพราะฉะนั้นตัวนี้อยากให้ทุกคนได้ลองครับ มั่นใจได้เลยว่าตัวนี้ดีจริง ๆ
วันนี้บอมก็มากับ GFX ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เรือธงของเรา GFX หนึ่งร้อย ทู นะครับผมก็เพิ่งเปิดให้ได้จับกันวันนี้เป็นวันแรกแบบแบบทดลองกันเป็นครั้งแรกนะครับ พร้อมกับเลนส์ ห้าสิบห้ามิลลิเมตร หนึ่งจุดเจ็ด ตัวบอมเองมีส่วนร่วมในการพัฒนากล้องตัวนี้ด้วย ก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมาก ตอนที่เขากำลังพัฒนาแล้วก็เรียกบอมไปที่ญี่ปุ่นไปไปถามความคิดเห็นคอมเมนต์ต่างๆเกี่ยวกับตัวกล้องก็ได้ออกมาเป็นเจ้าตัวนี้ ซึ่งบอมคิดว่าบอมอยากให้ทุกคนได้ได้มาลองเรื่องคุณภาพไฟล์ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเพราะว่าเอ่อ GFX เราคุณภาพไฟล์มันเต็มที่อยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องการตอบสนองบอมอยากให้ทุกคนอยากอยากมาได้มาลองเพราะว่ามันเป็นกล้องที่ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเหมือนเรากำลังถือ medium format ละมันเหมือนเหมือนถือกล้อง เอ พี เอส ซี หรือกล้อง full frame ที่ความเร็วสูงอยู่ในมือเลย เพราะว่าการตอบสนองไม่ว่าจะเป็นปุ่มต่างๆ การโฟกัส หรือว่าการรัวชัตเตอร์อะไรก็ตามมันรู้สึกว่าทันใจมากๆนะครับอยากให้มาลองจากใจจริงเลย ในการถ่ายภาพภาพนิ่งที่บอมได้ได้ใช้งานตัวนี้บอมรู้สึกว่าระบบการโฟกัสแม่นยำแล้วก็เสถียรมากเอ่อยิ่งถ่ายภาพที่เป็นภาพบุคคล มันสามารถโฟกัสล็อกที่ดวงตาได้อย่างเขาเรียกว่ามันไม่ถูกหลอก สมมติมีตาอยู่เงี้ยเอาแขนมาบังปุ๊บนึงมันก็ยังอยู่ที่ดวงตาอยู่เยี่ยมถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับผม
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Fujifilm GFX หนึ่งร้อย ทู นะครับ ส่วนการใช้งานจริง จริงศักยภาพจริง ๆ ของกล้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมเอาไปทำรีวิวมาให้ชมในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามได้ที่ BIG Camera Channel ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram แล้วพบกันที่ BIG Camera กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมกดติดตามพร้อมอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครได้ที่ BIG Camera Channel ทุกช่องทางออนไลน์นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ